สวัสดีครับผม มาพบกับบ่าวหัวหยองกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาทันเวลาพอดีนะครับ พอดีลูกค้าเขามาจองรถนะครับ อยู่ใน ศูนย์เฮานะครับ ตัวนี้เพิ่นกำลังคุยเจรจากันอยู่นะครับ อันนี้คุณพ่อท้องสุก นะครับ ท้องใสนะอ๋อท้องใสโทษทีครับผมคุณพ่อท้องใสครับผม เราอยู่ บ้านดุงนะครับอยู่ตลาดป่านะครับมื้อนี้เพิ่นมาจองนะครับเพิ่นตามนุ่มปอมานะครับมื้อนี้มาจองงาน มาจองรถอยู่ในบูธนะครับ เป็นรุ่นNT 542นะครับ อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นนะครับ เพิ่นว่าจองมื้อนี้แต่ว่ารับหลังปีใหม่ก็ได้ว่าบ่ยากว่าซั่นเด้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีคลิปหน้าดีๆนะครับ เดี๋ยวผม มาไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับแทรกเตอร์อิเซกิอุดรธานีนะครับ สนใจนะครับ 0933590908 นะครับ แทรกเตอร์อิเซกินะครับ คุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยนะครับบ่าวหนุ่มยกโป้ให้ผมนะยกโป้ผมนะ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ